สวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบเอ็ดนาที ไม่ใช่บ่ายสามโมงสี่สิบเอ็ดบ่ายโมง เอ้ยสามโมงสี่สิบเอ็ดถูกแล้ว นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อคนสติแตก part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆสำหรับช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ ขอบคุณมากทุกคนที่ยังติดตามนะครับ ดูผมดิแห้งแตกเห็นไหม ไหม้แบบเละแล้วอ่ะ ต้องสระผมต้องอาจจะต้องตัดผมอาจจะโกนหัวไปเลยก็ได้ วันนี้นะครับ เรื่องที่ผมจะสติแตกก็คือ เมื่อวานผมทำ live stream ไปเว้ย พอทำ live stream ไปเสร็จใช่ไหม คอมพิวเตอร์ผม error ครับ คือมันนับเวลาไม่ได้เว้ย เวลา live stream จบปุ๊บไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นตัว live stream ที่ผมตั้งค่าไว้ครับมันจะปิดเอาเอง มันปิดไม่ได้เว้ยพอมันปิดไม่ได้แม่งเกิดอะไรขึ้น ไอ้ live stream เมื่อวานอะ แม่งอัดไปสองชั่วโมง เย็ดแค่สองชั่วโมง คือแบบ โอ้แล้วผมต้องลำบากให้อาร์ตตัดอีก เพราะว่า ไอของเมื่อวานอ่ะ ผมจะเอามาเป็นบันทึกการซ้อมของวันนี้นะครับ แล้วแบบ โคตรเชี่ย แล้วหลังจากนั้นคืออะไรต่อรู้ไหมผมต้องลง Windows ใหม่เว้ย เพราะว่าตัวเครื่องอ่ะ อยู่ดีๆ Windows ที่ทางผมใช้ของ Windows Microsoft ที่โหลดฟรีมา แม่งพัง คือ หลอนมาก แล้วแบบเนี้ยจนจนตอนเนี้ยเนี่ย ผมยังใช้แบบเดิมอยู่แต่ผมต้องลง Windows ใหม่วันนี้ แล้วแบบ โอ้โห อีกกี่ชั่วโมงกว่ากูจะได้ใช้คอมให้ตายเหอะ แล้วแบบ เหี้ยมาก ผมคิดว่าความผิดพลาดน่าจะเป็นความผิดพลาดจากผมเองนะ เพราะบ้านผม บ้านผมอะเฉพาะที่ห้องผมนะ เฉพาะห้องนี้นะ ไม่รู้เป็นห่าเป็นเหวอะไร คือไฟแม่งตกบ่อยชิบหาย ไปข้างนอกเสียบอุปกรณ์เท่ากัน ใช้เครื่องอุปกรณ์แบบเดียวกัน ไฟไม่ตก เสียบอยู่ในห้องไฟแม่งตก ไม่รู้เป็นห่าเป็นเหวอะไรนะครับ เหมือน เอส เอส ดี Windows จะช็อต มันทำให้ boot Windows ช้า ผมก็เลยอาจจะต้องลง Windows ใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเก็บไฟล์ หลังจากนั้นผมออกไปนอนข้างนอกเว้ย ระหว่างที่ผมออกไปนอนข้างนอกแล้วกำลังเช็คดูว่าเครื่องผมเป็นอะไร ทับแมวก็มานะครับ คือผมเปิดประตูให้มันอยู่หลังบ้านไปนั่นแหละ แต่ตอนนี้เนี่ยคือปัญหาคือเครื่องผมเนี่ย แล้วแบบ เฮ้ย ไม่อยากจะพูด อีกกี่ชั่วโมงกว่ากูจะได้ใช้คอมคิดดูดิ แล้วคือกูต้องซ้อมทุกวันเว้ย เพราะว่าเอาจริงๆว่าผลกระทบของโควิด สิบเก้า อ่ะ ทุกคนแม่งได้รับผลกระทบหมดแล้วอยู่เว้ย ผมอ่ะกับต้นสังกัดอ่ะ ทีมผมแตกเว้ย เพราะว่าอะไร ต้นสังกัดไม่จ่ายเงินเดือน แล้วโอ้โห ชิบหายเลยครับทีนี้ กลายเป็นว่า อ่ะพวกผมจะอยู่ยังไง ตอนนี้ผมมีตังค์ติดติดตัวเลยนะ ผมบอกเลยว่ามีตังค์ติดตัวอยู่ สี่สิบ บาท นะครับ พอที่จะมีเงินกินข้าวอยู่นะ ในบ้านพอที่จะมีข้าวอยู่ คือยังยังโอเคที่ว่ากักตัวช่วงสี่ทุ่มอ่ะ ผมไม่ต้องออกไปหาของกินไง เพราะว่าผมอ่ะกินแต่ของในบ้าน ช่วงนี้ผมก็กินแต่ของในบ้านอยู่แล้ว ผมเลยไม่มีปัญหาเรื่องกักตัว เป็นเวลาสิบห้าวัน จะกี่วันก็ช่าง สามครึ่งปีกูก็ยังกักตัวมาแล้ว เลยไม่มีปัญหาอะไร แต่ปัญหาคือกูใช้คอมไม่ได้ ปัญหาแม่งอยู่ตรงนั้นแหละ คือแม่งไม่ได้เกี่ยวกับโควิดเลยเว้ย แค่ว่ากูใช้คอมไม่ได้แค่นั้นเอง เฮ้ย แม่งแบบสุดเซ็งจริงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลง Windows เสร็จอะไรก็เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน ในรายการพิเศษของผมที่ผมทำรายการขึ้นมาก็คือห้องซ้อมของนักปิ้งไก่ นะครับ ใครที่ อยากจะซ้อมด้วย อยากจะเล่นร่วมสนุกด้วยก็เข้ามาได้ ใครทำอะไรวะ หอมชิบหายเลย เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนแล้วกัน อ่ะ ฝากไว้แค่นี้สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวตอนกลางคืนอาจจะมีบ่นอีกนะครับ เดี๋ยวรอดูกันไป อันนี้ลงไว้แกล้งเหงาก่อน ง่วงนอนมากเลยตอนนี้ คืออยากจะนอนก็นอนไม่ได้เว้ย เออ อีกเรื่องหนึ่ง ผมที่จะผมจะสติแตกทุกวันทุกเช้าก็คือ ผมเป็นคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำมาก จริง ผมเป็นคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำมาก เพราะว่าต่อให้ผมนอนหัวค่ำหรือผมนอนดึกก็ตาม ผมตื่นเช้าเว้ย ตื่นเช้าเพราะอีป้าข้างบ้านนี่แหละ คือ โอ้โห คือ นึกออกปะ ลูก ลูกเขากรี๊ด โอเค ผม ผมทำใจได้เว้ย คือผมพอ พอจะอดทนหลับตาหลับได้ แต่แม่งคืออะไร พอลูกแม่งร้องปุ๊บ แม่งก็เสียงดังกันทั้งบ้าน ลุงปล่อยนี่ผมไม่ ผมไม่เคืองนะ ผมมีปัญหากับอีป้านั่นคนเดียวอะ แล้วแบบ ไม่ไหวจริงๆว่ะ คือไม่ไหวเว้ย บางทีคือแบบกูเวลาทำกูทำงานอะ กูไม่มีจะแดกอยู่แล้ว แต่กูเวลากูทำงาน กูต้องใช้ความละเอียดอ่อนเว้ย กูตัดงานอย่างเงี้ย กูตัดคลิปอย่างเงี้ย กูต้องใช้สมาธิในการทำ แล้วแบบ โอ้โห ชิบหายครับ พัง สุดเซ็งจริง อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะไม่มีเรื่องบ่นแล้วก่อน เอาละ